ตำนานเมืองลำปาง ชุดตามรอยเจ้าพ่อขุนตาล ตอนที่ 4 กำเนิดล้านนาฟ้าใหม่ การรบที่ช่องดอยขุนตาลระหว่างทัพของอาณาจักรหิรัญนครเงินยาง กับทัพของอาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรหนึ่งต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะเติบโต อีกอาณาจักรหนึ่งต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะอยู่รอด อนาคตของทั้งสองอาณาจักรได้ฝากไว้ในกำมือของแม่ทัพหนุ่มทั้งสองฝ่าย ศึกนี้จึงเป็นศึกชี้ชะตาของทั้งสองอาณาจักร ความเดิมต่อจากตอนที่แล้ว ทัพเมืองลำปางที่นำทัพโดยพญาเบิก ได้พูดปลุกใจทหารเพื่อเตรียมจะออกศึกทวงคืนเมืองลำพูน และอีกด้านหนึ่งของดอยขุนตาล ขุนครามได้ล่วงรู้ถึงคราวศึก เตรียมนำทหารออกต้านศึกที่ต้นห้วยน้ำแม่ยอน ทางลงดอยขุนตาลฝั่งลำพูน เนื้อหาในคลิปที่จะได้รับฟังต่อจากนี้ จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงในเชิงบันเทิงคดีเท่านั้น ไม่อาจจะใช้อ้างอิงในทางวิชาการได้ เพราะเนื้อหาในคลิปเกิดจากการรวบรวมข้อมูลจากหลากหลายตำรับตำรา ผสานกับเนื้อหาที่แต่งเข้าไปใหม่เพื่อความบันเทิง ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้มาก เมื่อถึงวันที่นัดหมาย ผู้คนและอาวุธก็พร้อมสรรพ ช้างศึกม้าศึกก็อ้วนพลี ข้าวปลาและเสบียงก็เต็มเกวียน การเดินทัพออกจากค่ายที่เมืองเวียงลมเวียงตาลก็มาถึง ในวันนั้นวันฤกษ์ดี พราหมณ์และโหราก็มาทำพิธีประสาทพรให้แก่ไพร่พลคนหาญให้ได้รับชัยชนะและกลับคืนสู่บ้านสู่เมืองด้วยความปลอดภัย แต่ก่อนที่ออกเดินทาง พญาเบิกได้ขอให้โหราทำนายดวงชะตาให้ ไหว้สาป้ออาจ๋ารย์ผ้าขาว เฮาใค่ฮู้เถิงจะต๋าเฮาว่าเฮาจะเป๋นจาใดก่อนจะออกไปทำศึกทวงบ้านทวงเมือง ป้ออาจ๋ารย์ผ้าขาวก็อู้ขึ้นมาว่า ฮู้ก็เป๋นตุ๊กข์ บ่ฮู้ก็เป๋นตุ๊กข์ ยังอยากจะฮู้อยู่ก้าพญา พญาเบิกก็ตอบว่า ใค่ฮู้ก่ะป้ออาจ๋ารย์ ป้ออาจ๋ารย์เป๋นป้อผ้าขาว จ้วยทำนายดวงจะต๋าหื้อเฮากำเต๊อะ เฮาจะได้ระแวดระวัง ยามเฮาออกไปทำศึก พราหมณ์โหราก็ได้ถามไถ่วันเดือนปีเกิดตี้พญาเบิกตกฟาก แล้วแจ้งแก่พญาเบิกว่า อันจะต๋าของพญาตกตี้ดาวเสาร์ เป๋นดาวหลักดาวใหญ่ ตกฟากตี้ธาตุไฟ ศึกนี้หากจะหื้อชนะ จะต้องใจ๊น้ำอดน้ำทน จะต้องใจ๊เถิงก๋ำลังแรงก๋ายและแรงใจ๋ เถิงจะมีชัยคืนมาสู่บ้านเมืองได้ อย่าใจ๋ฮ้อนเป๋นอันขาด ปี๋นี้เป๋นปี๋เป้า งัวบ่ชอบน้ำ เจอหนองใหญ่น้ำกว้างจะไปข้าม ตั๋วพญาเกิดปี๋สี หากปะงูใหญ่ ปะไฟหลวง เป๋นลางบอกเหตุ อย่าหาญสู้ หื้อจ๋ำกำเฮาไว้เน่อพญา แล้วพญาจะมีโชคมีชัย ปลอดภัยกลับมา เมื่อได้ฤกษ์ พญาเบิกก็นำคนเดินออกจากค่ายไป ขึ้นไปต๋ามลำน้ำแม่ตาล ขึ้นไปสู่ดอยขุนตาล เพื่อไปตั้งค่ายพักแรม ก่อนฟ้าจะมืด ปี๋เป้าคือปี๋ฉลู ปี๋สีคือปี๋มะโรง ในนักษัตรของคนล้านนา ในช่วงเวลาเดียวกั๋น ในฝั่งแม่ทาเมืองลำพูน ขุนครามได้ฮ้องนายหาญมาชุมนุมกั๋น เพื่อแจ้งความก๋านฮับศึก คนเฮามีน้อยกว่า ศัตรูมีนัก หื้อหมู่สูตั้งใจ๋ฟังฮาหื้อดี ฮาจะแบ่งคนออกเป๋นสองกลุ่ม กลุ่มแรกสัก 400 คอยดูแลก่อไฟเดินเวรในค่าย หื้อเหมือนอย่างเฮาอยู่เป๋นปกติ กลุ่มตี้สองตี้เหลือตึงหมด หื้อตวยฮาไปฮับศึกตี้ต้นห้วยแม่ยอน ช่วงนี้หื้อนายหาญไปแจ้งความแก่คนหาญในหมวดของต๋นว่า หื้อเตรียมข้าวจี่ข้าวแต๋น เตรียมป๋าส้ม จิ๊นส้ม จิ๊นเกลือ ของกิ๋นของแห้ง หื้อปอกิ๋นได้สัก 2-3 วัน และตี้สำคัญ หื้อแบกเอาเฟืองงัวเฟืองควายของจาวบ้านจาวเมือง ติดไม้ติดมือไปสัก 3-4 มัด เดินขึ้นห้วยแม่ยอน ก็หื้อตัดเอาไม้ไผ่ไม้สาง แป๋งเป๋นหอกเป๋นแหลม ยาวสัก 3-4 วา หาบกอนเฟืองตวยฮาขึ้นดอยขุนตาลไป ส่วนคนตี้ดูแลค่าย หากสูหันงูไฟกิ๋นดอยขุนตาล จะมีคนหาญของเมืองลำปางแตกทัพมาหาสู หื้อสูยืนเวรอยู่บนค่าย อย่าหนีอย่าสู้ รอจ๋นกว่าทัพป้อฮามา คนหาญของเมืองลำปางจะแตกหนีไปคนเดียว เมื่อจัดแจ๋งสั่งความศึก ก็เขียนใบบอกหื้อคนเดินสารไปแจ้งความ เพื่อเร่งทัพใหญ่ให้มาเสริม เมื่อเตรียมการศึกเป็นที่เรียบร้อย และเสบียงก็พร้อมแล้ว ขุนครามก็พาคนหาญหาบกอนเฟืองงัวเฟืองควาย เดินขึ้นห้วยแม่ยอน ไปสู่ดอยขุนตาล ขุนครามก็พาคนหาญเดินทัพล่วงหน้าก่อน1 วัน ก่อนทัพของพญาเบิกจะออกจากค่าย เมื่อเดินทัพขึ้นมาตามห้วยน้ำแม่ยอนมายังจุดจุดหนึ่ง ขุนครามก็สั่งหยุดพักทัพ แล้วสั่งความแก่คนหาญว่า ที่นี่ละบะเหมาะขนาด ตางกีดห้วยจิง ใครจะเดินลงดอยขุนตาลมา จะต้องผ่านตางนี้ ตางเตียวบอกกว้างจำเป็นจะต้องเดินเลียงกัน คนต่อคนอยู่ก้นห้วย ทำเลนี่ละเหมาะขนาดเป็นชัยภูมิดีนักแลที่จะลอบโจมตี ตั้งใจฟังความที่หาจะสั่งนี่เนอ แบ่งคนหาญออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกกลุ่มสอง กลุ่มละ1,000 คน คนหาญที่เหลือเป็นกลุ่มที่3ก่อนอื่นให้ห่วมกัน ตัดไม้ถมตาง เลือกเอาเฉพาะไม้แห้งโคหนาม หญ้าแห้งขาแห้ง ไม้สนไม้เกี้ย ถมตางฮื้อแน่นฮื้อหนา เสร็จแล้ว ฮื้อกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง แยกกันขึ้นบนเทิมห้วย ขุดดินขุดหลุม แปลงตี้แปลงตาง ที่นั่งที่นอน เอาเฟืองที่หาบกอนมา แปลงเป็นซุ้ม ฮื้อมอกปอนั่ง มอกปอนอน มอกปอคดตัวนอน ลบลมหนาว และเหมยคาบ ยามเจ้าได้กับปอแล้ว ส่วนกลุ่มที่3ฮื้อตัดไม้ไผ่ไม้สาง แปลงเป็นกระบอก คนละอันสองอัน เดินขึ้นไปยังบนดอยขุนตาล เสาะหายางไม้ยางสน ถากไม้ยางไม้เกี้ย จุดใต้เฝ้าไผ่ ล้นเอาน้ำยางน้ำมัน ใส่ลงในกระบอก แล้วนำมาแจกจ่าย ฮื้อครบกู้หัวตัวคน การตึงหมดที่สั่งจะต้องเนี้ยเสร็จก่อนจะมืด เข้าใจในหน้าที่ก็แยกย้ายกันไปเนี้ยการเนี้ยงาน จากนั้นก็จัดแจงสั่งความแก่หมู่อุปนิคิต ฮื้อตั้งหน่วยเสือหมอบแมวเซาสัก2-3หน่วย ไปฝ่อไปกอยยังต้นน้ำแม่ตาล ลองไปฝ่อละ ว่าหมู่พญาเบิก มันถึงฮอดไหนตั้งใดกันแล้ว ได้ความจะใดฮื้อล่นมาบอกหา ตังด้านฝั่งทัพของพญาเบิกเดินขึ้นมาต๋ามห้วยแม่ตาล ขึ้นมายังกิ่วดอยขุนตาล ในยามบ่ายใก้จะแลง ก็จัดแจ๋งสั่งหื้อคนหาญพักทัพ หุงหาอาหาร แป๋งตี้แป๋งตางเป๋นตี้พักนอน ก่อนตะวันจะสิ้นแสง เมื่อกิ๋นข้าวกิ๋นป๋าเป๋นตี้เรียบร้อย ก็ฮ้องรวมหมู่นายหาญมาประชุมในก๋านศึกในวันพูก คืนนี้อี่เกิ้งเต๋มฟ้าฮาฝ่อลงไปยังฝั่งแม่ทา ตี้ตี้เฮาจะไปฮบเอาใจ๋ในวันพูก หมู่สูตั้งใจ๋ฟังความตี้ฮาจะสั่งนี่เน่อ บ่าเดี่ยวหื้อจัดเสือหมอบแมวเซา ลงไปสอดลงไปส่อง ผ่อยังค่ายของขุนคราม ว่ามันเป๋นจาใด ได้ความแล้วรีบขึ้นมาบอก หลังจากตี้ได้ความจากหมู่เสือหมอบแมวเซาขึ้นมาแจ้งแล้ว เฮาจะเคลื่อนทัพลงไปก่อนไก่ขันโฮแรกในวันพูก หื้อเอาไพร่บ้านพลเมือง เดินเป๋นทัพหน้า คอยจัดก๋านสิ่งกีดขวางเส้นตาง หื้อทัพม้าทัพจ๊าง งัวต่างเสบียงเดินได้สะดวก เมื่อจัดก๋านเส้นทางกั๋นดีแล้ว ก็หื้อคนหาญฝีมือกล้า คอยคุมขบวนทัพ โดยตี้ฮาจะจูงม้าเดินนำหน้าทัพม้า จากนั้นหื้อขบวนจ๊างเดินตวยหลัง ปิดต๊ายด้วยขบวนงัวต่างเสบียง ก๋านศึกในวันพูกจะวัดกั๋นตี้ตางลงสู่ห้วยน้ำแม่ยอน เป๋นตี้ตี้อันตรายตี้สุด เพราะเป๋นตางกีดตี้บังคับ บ่สามารถจัดทัพได้ หากติดหากขัดจาใดจะส่งผลต่อก๋านเดินทัพ เฮาจะไปเถิงหน้าค่ายของหมู่มันก่อนฟ้าจะแจ้ง เพราะฉะนั้นไพร่บ้านพลเมืองตี้เป๋นหน่วยหน้า หมู่สูจึงเป๋นหน่วยสำคัญ เคลียร์เส้นตางหื้อดี หื้อลื่นหื้อไหล เพราะเฮาจะใจ๊ก๋ลศึกน้ำป่าไหล จู่โจมมันด้วยจ๋ำนวนคน ก่อนตี้มันจะฮู้ตั๋ว นี่คือแผนก๋านตี้ฮาวางไว้ นายหาญตังหลาย หมู่สูจงไปแจ้งแก่คนในสังกัด หื้อกิ๋นหื้ออิ่ม นอนหื้อหลับ เอาแฮงกั๋นไว้ เฮาจะเร่งเดินทางกั๋นวันพูกก่อนไก่ขัน ในขณะตี้ทัพของเมืองลำปางเดินทัพกั๋นมาเถิงยังกิ่วดอยขุนตาล เสือหมอบแมวเซาของขุนครามที่ส่งไปคอยสังเกตการณ์ก็เร่งนำข่าวเข้ามาแจ้งแก่ขุนคราม ขุนครามเห็นอุปนิคิตวิ่งเข้ามา ก็บอกว่า ใจเย็นๆลงหน่อยเดี๋ยวคิงจะตกไปลุ่มห้วยก่อนจะแจ้งข่าวให้หาฟัง อุปนิคิตก็ตอบว่าสุมาเตอะครับเจ้าขุน แมวเซาวิ่งเข้ามาบอกแก่ข้า ว่าทัพของเมืองลำปางมากันหมื่นเศษมีตึงจ้างตึงม้าคนหารและไพร่เมือง ตั้งค่ายอยู่ที่กิ่วดอยขุนตาล ขุนคามฟังแล้วก็พูดขึ้นว่า นำคำสั่งที่หาจะอู้นี่ไปแจ้งแก่นายหารฮื้อหูกู้หัวตัวคน ฮื้อนายหารไปกำชับกับคนหาร อย่าจุดฟืนก่อไฟ ฮื้อซุ่มตัวอยู่ในซุ้มบนเทิมห้วยห้ามส่งเสียงดังเป็นอันขาด ใครคัดคำสั่งนี้ฆ่ามันได้เลยทันทีบ่ต้องมาแจ้งหา บอกพวกคนหารกินข้าวฮื้ออิ่มนอนฮื้อหลับ จนกว่าจะได้ยินเสียงดังจากลุ่มห้วย จึงลุกขึ้นตื่น เมื่อตื่นแล้วฮื้อหรือซุ้มเฟียง เอาเฟียงนั้นมาคดฮื้อเป็นก้อนฮื้อมันได้ก้อนใหญ่ๆ แล้วเอาน้ำมันยางน้ำมันสนขี้ยาง หดบนคดเฟืองนั้น แล้วรอกำสั่งหาแหมเตื้อหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์วันเพ็ญของฤดูหนาวที่สาดส่อง จนไร้ซึ่งหมู่ดาว ไพร่พลคนหาญของทั้งสองฝ่าย ต่างหาวิธีคลายหนาวในแบบที่ต่างกัน คนหาญของพญาเบิกบ้างก็นั่งบ้างก็นอน บ้างก็จิบเหล้า รายล้อมรอบกองไฟเพื่อคลายหนาว อยู่บนสันดอย คนหาญของขุนครามนอนคดขององอดในซุ้มฟาง ลุ่มเทื่อมห้วย พอขึ้นไปบนดอยขุนตาล เห็นแสงไฟตรงกิ่วดอย ปั่นหมู่ดาว ก่อนฟ้าจะแจ้งก่อนไก่ป่าจะขันทัพของพญาเบิกก็เริ่มเคลื่อนไหวเมื่อหน่วยเสือหมอบแมวเซานำข่าวเข้ามาแจ้งแก่พญาเบิกว่า ข้าล่องห้วยน้ำแม่ยอนไปกวดฟอเส้นตางฝั่งบ้านทา พบว่าต้นห้วยน้ำแม่ยอนเต็มไปด้วยสากไม้ละโคหนามตึงน้อยตึงใหญ่โคคาหญ้าแห้งกันนักหนาปาป้านขนาดถมตี้ถมตางจนบ่มีตางเดิน เมื่อพ้นจากจุดนั้นไปตางเดินจึงจะสะดวกไปฮอดแถวค่ายของขุนคามปุ้น ค่ายของขุนครามนั้นมีคนหาญเดินเวรกันแน่นหนาจุดไฟจุดคบกวดขันกันเป็นตี้ปกติ พญาเบิกก็พูดขึ้นมาว่า ขุนครามนี่มันก็ลวกปอได้จัดคนถมตางใส่ไม้แห้งขาแห้ง มันกะจึงเหาจุดไฟเผาตางเผาโค่หนามหญ้าแห้งเพื่อหมู่มันจะได้หูตั๋ว จะอี้หาจะแก้ตางนำไพ่บ้านผลเมืองไปลื้อถอนโค่หนามหญ้าแห้งอันใดเป็นไม้ใหญ่ไม้ล่ำก็ฮื้อจ้างไปจักไปลากฮื้อเป็นหนตางมอกจ้างเดินได้ส่วนคนหารคนม้าก็ฮื้อเตรียมการไว้รอฟังคำสั่งกู พญาเบิกจึงนำไพร่พลไปลื้อไปถอนอันใดไม้ใหญ่ไม้ล่ำก็ใจจ้างจักลากออกเสียงดังอื้ออึงอยู่ลุ่มก้นห้วยมีถึงเสียงจ้างและเสียงผู้คน คนหารของขุนคามก็สะดุ้งตื่นเห็นแสงคบแสงไฟ ส่องเป็นเส้นเป็นสายอยู่ลุ่มก้นห้วยน้ำแม่ยอน จึงจัดทำตามคำสั่งของขุนครามที่เคยสั่งไว้ ขุนครามเห็นแสงไฟอยู่ลุ่มห้วยก็ฮู้ว่าพญาเบิกเดินเข้ามาติดยังกับดัก ก็ออกคำสั่งให้คนหารกลุ่มที่สามเดินอ้อมหลังไปปิดทางถอยยังฝั่งลำปาง ขุนครามซุ่มอยู่บนเทิมห้วยฟอกอยสังเกตการเห็นว่าทัพเมืองลำปางได้เคลียร์เส้นทางเสร็จแล้วด้วยขนโคหนามหญ้าแห้งไม้ใหญ่ไม้น้อยเมาะไว้ข้างทางทัพของเมืองลำปางก้อยๆเดินผ่าน นายหาญคนสนิทเป็นดีงึดใจสะกิดถามขุนครามว่าทัพของเมืองลำปางกำลังเริ่มทยอยออกจะเนี้ยจะได้กันต่อดีครับเจ้าขุน ขุนครามก็บอกฮื้อคิงใจเย็นๆแมงป่องจ้างมีปิดตีหางตัดหางมันออกมันก็เป็นดังปู รอจนกว่าทัพจ้างมันจะเดินมายังตีตายก็จุดไฟใส่เฟียงแล้วกิ้งลงห้วย เมื่อนั้นไฟจะลุกที่ก้นห้วยคนจะแตกจ้างจะตื่น ฮือระดมยิงสีนาดหน้าไม้ขว้างหอกขว้างแหลมใส่คนบนหลังจ้าง คนจะแตกหนีลงไปยังฝั่งแม่ทา เรื่องนั้นบ่ต้องเป็นห่วงป้อหาจะจัดการเอง เนี้ยได้ตามแผนนี้เขาจะมีใจก่อนฟ้าจะแจ้ง คลิปตอนสุดท้ายล้านนาฟ้าใหม่มีเนื้อหาค่อนข้างจะยาวเพื่อเป็นการรักษาอรรถรสในบทประพันธ์จึงไม่อาจจะตัดเนื้อหาในส่วนนิยายลงไปได้ จึงต้องขอแบ่งออกเป็น2คลิป เพื่อไม่ให้คลิปมีความยาวมากเกินไป ต้องขอสุมาอภัยผู้ฟังมาไว้ในท้ายคลิปนี้ด้วยครับ ส่วนวันนี้ขอไว้สาลาแล้วครับผม เกร็ดความรู้ ปีนักษัตริย์ล้านนา ปีไจ้คือปีชวด ปีเป้าคือปีฉลู ปียี่คือปีขาล ปีเม่าคือปีเถาะ ปีสีคือปีมะโรง ปีไส้คือปีมะเสง ปีสะง่าคือปีมะเมีย ปีเม็ดคือปีมะแม ปีสันคือปีวอก ปีเล้าคือปีละกา ปีเซ็ดคือปีจอ ปีไก๊คือปีกุน แทนนักษัตริย์ด้วยรูปช้าง